นะครับนำมาตากแดด เราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณนะครับ2 ชั่วโมง
ถ่านอัลคาไลน์ก็มีวันหมดอายุนะครับ เมื่อเราใช้ไปนานๆแล้ว แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางในการแก้ปัญหาครับถ่านอัลคาไลน์ถ้าหมดอายุ เราสามารถยืดอายุให้กลับมาใช้ได้ใหม่ครับ สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหา เมื่อถ่านอัลคาไลน์ใช้กับนาฬิกาปลุก หรือใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหลาย ๆ อย่างนะครับถ่านอัลคาไลน์เมื่อใช้ไปนานๆอาจจะหมดได้ เดี๋ยวดูนาฬิกาปลุกอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ นาฬิกาปลุกไม่เดิน แต่ยังมีถ่านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับตรงนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราปรับแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ นาฬิกาปลุกก็ไม่เดิน เดี๋ยวเราจะมาปรับใหม่นะครับ เราจะดึงกลับไปนะครับ นี่ครับ เราจะมาดูนาฬิกาปลุกนะครับ ว่าจะเดินหรือเปล่านะครับ นาฬิกาปลุกก็ยังไม่เดิน เดี๋ยวเราจะมาถอดนะครับถ่านอัลคาไลน์ออก ถ่านอัลคาไลน์ก้อนนี้นะครับ ประจุไฟฟ้าด้านในนะครับ อาจจะหมดได้ แต่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ทำแบบไหนนะครับทำแบบนี้กันเลยครับ เราจะนำนะครับถ่านอัลคาไลน์มาทุบเลยครับ เราจะอัดประจุไฟฟ้าให้แน่นขึ้น ทุบให้รอบเลยครับ และทุบให้ทั่วก้อนถ่านเลยครับ แล้วเราจะนำถ่านอัลคาไลน์แบบนี้นะครับ ไปตากแดด เราจะนำถ่านที่เราทุบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนำมาตากแดด เราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณนะครับ2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บถ่านที่เราตากแดดไว้ครับ เมื่อผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วครับถ่านเริ่มมีความร้อน เพราะว่าเกิดประจุไฟฟ้าด้านในนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะเก็บถ่านนะครับ ไปทดลองกันว่าถ่านที่เราทุบแล้ว และนำมาตากแดดนะครับ จะใช้ได้ต่อหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เรานำถ่านอัลคาไลน์นะครับ ไปตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำถ่านอัลคาไลน์นะครับ ก้อนที่เราทุบ เห็นไหมครับ ก้อนนี้นะครับ นำไปใส่นาฬิกาปลุกกันเลยครับ เรือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ตอนนี้นาฬิกาปลุกไม่เดินเห็นไหมครับ และไม่มีถ่านอยู่ด้านใน เราจะใส่ถ่านอัลคาไลน์เข้าไปด้านในเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับ นาฬิกาปลุกของเราจะเดินและมีเสียงดังหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ นาฬิกาปลุกของเรามีเสียงดังขึ้นแล้วครับ และนาฬิกาปลุกก็ใช้ได้อีกครั้ง เดินแล้วครับ เห็นไหมครับสำหรับเข็มเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ได้ผลดีแน่นอน และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในการแก้ปัญหาถ่านอัลคาไลน์หมดอายุใช้ไม่ได้นะครับ ลองใช้วิธีนี้ครับถ่านอัลคาไลน์ของเรานะครับ ที่หมดอายุจะกลับมาใช้ได้อีกยาวนานเลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์ในการแก้ปัญหาถ่านอัลคาไลน์ที่หมดอายุนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อถ่านอัลคาไลน์มาใช้ใหม่นะครับ เราแก้ปัญหาวิธีนี้ เราจะใช้ถ่านอัลคาไลน์ได้อีกยาวนานเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้ทุกท่านนำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับ อยู่เป็นประจำเลยครับ